สวัสดีครับพบกับการรีวิวสินค้าใหม่ๆเช่นเคยจากเว็บไซต์ Thai Light Shop ดอท คอม นะครับวันนี้ทางร้านมีไฟฉายแบรนด์ fenix เข้ามารีวิวให้ดูนะครับเป็นไฟฉายแบรนด์ fenix ในชื่อรุ่น t เค สิบเจ็ด เป็นตระกูล ที เค Series ของ fenix นะครับเป็นไฟฉายแนวยุทธวิธีหรือว่า Tactical ที่โด่งดังของทาง fenix อยู่แล้วนะครับตัวนี้มีคุณสมบัติที่โดดเด่นคล้ายๆไฟฉาย fenix ที เค รุ่นก่อนๆก็คือเป็นไฟฉายแบบ Dual Tail Switch ก็คือมีไฟฉาย ท้ายแบบสองปุ่มกดทำให้สามารถกดเข้าฟังก์ชันกระพริบ strobe หรือว่าสว่างสูงสุดได้อย่างรวดเร็วนะครับซึ่ง รุ่น fenix tk17 ตัวนี้โหมดสว่างสูงสุดของเขาจะอยู่ที่ สามพันหกร้อย ลูเมนที่ว่าที่เรียกว่า Burst Mode นะครับจะไม่ใช่คำว่า Turbo นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็เอกลักษณ์ของไฟฉายตระกูล ที เค นะครับหลายๆรุ่นที่ผ่านมาคือความพุ่งไกลของเขานั่นเองนะครับไฟฉายตระกูล ที เค นะครับสังเกตง่ายๆอย่างแรกเลยหัวเขาจะกว้างกว่าตัว body นะครับหัวที่โตกว้างกว่าตัว body จะมีโคมที่ใหญ่เรียกว่าโคมที่ใหญ่แล้วก็ลึกทำให้ได้ output แสงที่พุ่งได้ไกลนั่นเองคือเอกลักษณ์ของไฟฉายตระกูล Tactical ของ fenix ที เค Series นะครับ อย่าง t เค สิบเจ็ด ตัวนี้นะครับสามารถพุ่งได้ไกลสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยสามสิบ เมตรเลยนะครับ ปกติ ที เค รุ่นเก่าเขาจะมีไฟฉายมาอย่างเดียวไม่มีแบตเตอรี่ไม่มีแบตเตอรี่มาด้วยรุ่นเก่าๆเลยนะครับแต่หลังๆก็จะแถมแบตเตอรี่ชาร์จในตัวมาให้ไม่ใช่ชาร์จที่ตัวไฟฉายเหมือนรุ่นซีรีส์อื่นๆนะครับ ที เค Series แถมแบตเตอรี่ที่เป็นรุ่นชาร์จ ยู เอส บี ที่ตัว body ตัวฐานมันเลยนะครับทำให้สะดวกอีกแบบหนึ่งแล้วก็ ที่สำคัญสำหรับรุ่น fenix tk17 รุ่นใหม่ล่าสุดตัวนี้นะครับแบตเตอรี่เข้ามาพร้อม แบตเตอรี่ลิเธียมความจุสูง หกพัน มิลลิแอมป์รุ่นใหม่เลยครับ หกพัน มิลลิแอมป์สว่างเอ่อโทษนะครับความจุสูงมากๆนะครับ และจุดประสงค์ของการแถมแบตเตอรี่ความจุสูง หกพัน มิลลิแอมป์ตัวนี้ขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งนะครับตัวนี้ แบตเตอรี่มันนะครับสามารถจ่ายเอาไฟ output ออกไปยังอุปกรณ์ภายนอกอื่นๆได้นั่นหมายความว่า ตัวแบตเตอรี่มันเองสามารถทำตัวเป็น power bank จ่ายไฟให้อุปกรณ์ ยู เอส บี อื่นๆได้นั่นเองนะครับนี่คือจุดเด่นที่สำคัญของไฟฉาย fenix tk17 ในส่วนของบอแบตเตอรี่นั่นเองนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูด้านหลังกล่องนิดหนึ่งนะครับก็จะเป็นส่วนของ output หรือว่าความสว่างแต่ละระดับแสงนะครับแน่นอนครับไฟฉาย Tactical ต้องมีโหมดกระพริบ strobe อย่างรวดเร็วก็คือตัวนี้ให้ความสว่างที่ strobe อยู่ที่ สามพัน ลูเมนเพื่อใช้ส่องเข้าหา คู่ต่อสู้หรือว่าคนร้ายในแง่ของเจ้าหน้าที่ยุทธวิธีต่างๆนะครับ สามพัน ลูเมนเนี่ยส่องเข้าตาก็พลาดได้ระยะเวลาหนึ่งได้เลยทันทีนะครับส่วนโหมดไฟโหมดอื่นๆก็จะมีอีกสี่โหมดก็คือ Low สามสิบ ลูเมนนะครับ Medium สามร้อยห้าสิบ ลูเมนแล้วก็ High หนึ่งพัน ลูเมนเนี่ย เป็นโหมดที่เป็นไฮไลท์ของทุกรุ่นที่รองจากความสว่างสูงสุดที่ผมจะเน้นลูกค้าผมเสมอก็คือโหมดสว่างสูงสุดเขาจะมีข้อจำกัดเรื่อง runtime นะครับ โหมดรองลงมาจากความสว่างสูงสุดก็คือเป็นโหมดที่ใช้งานได้อย่างต่อเนื่องอย่างสูงๆเลยอย่างเช่นตรงนี้ High พัน พันลูเมนเนี่ย เปิด run ต่อเนื่องได้ สาม ชั่วโมง ห้าสิบ นาทีนะครับ ส่วน Burst Mode เนี่ย สามพันหกร้อย ลูเมนสว่างสูงสุด สาม ชั่วโมง สี่สิบห้า นาที แต่ว่ามีดอกจันนะครับ เพราะว่ามันพอเราเปิดต่อเนื่องที่ Burst Mode อะความร้อนจะสะสมสูงมากๆเลยนะครับ ซึ่งพอสูงมากๆวงไฟฉายจะมีวงจรที่ตัวช่วยป้องกันความร้อนสะสมที่สูงเกินไปนะครับ มันก็จะลดระดับแสงจาก สามพันหกร้อย ลงเรื่อยๆนะครับ จนกว่าอุณหภูมิมันจะลดลงนะครับ มันก็จะทำให้เปิด runtime ได้น้อยลงเลยไปเรื่อยๆ ตามความร้อนที่สะสมนั่นเอง พอความร้อนลดลงระดับหนึ่งคงที่แล้วเราก็สามารถที่จะเปิดความสว่างสูงสุดเพิ่มได้อีกครั้งตามความต้องการนะครับ ซึ่ง Burst Mode สามพันหกร้อย ลูเมนก็อย่างที่บอกนะครับ จะพุ่งได้ไกลถึง สามร้อยสามสิบ เมตรตาม ผู้ผลิตระบุมาเลยนั่นเองครับผมอ่าโอเค นี่คือแพ็กเกจกล่องนะครับ ตอนนี้ผม เปิดกล่องมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ เขาก็จะแถมตัวซองไฟฉายมาให้อย่างที่เห็นเลยนะครับ ไฟฉายมาพร้อมซองของ Fenix เองนะครับ พกพาได้เลยสวยงามนะครับ นี่นะครับ แกะออกมานะครับ ก็จะเจอตัวนี้นะครับ แท็กที่บอกว่าก่อนใช้งานให้ลูกค้าถอดแผ่นกั้นขั้วแบตด้านในออกซะเรียบร้อยให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดเลยนะครับตัวนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะพูดเรื่องแบตเตอรี่ต่อนะครับ อ่าตัวนี้นะครับแผ่นกั้นขั้วแบตให้ออกได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่งั้นเราจะเปิดไม่ติดนะครับ ถ้ายังมีแผ่นกั้นขั้วแบตตัวนี้อยู่นะครับ อันนี้คือตัวฐานนะครับ เดี๋ยวว่ากันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูอุปกรณ์อื่นในกล่องนะครับ จะอยู่ด้านใน กล่องแพ็กเกจตัวนี้จะดีไซน์มาแข็งแรงขึ้นนะครับ ก็จะมีตัวกันกระแทกอยู่ด้านใน แล้วก็มีคู่มือการใช้งานอยู่ในช่องนี้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นซองถุงสีตัวนี้นะครับ ในของ Fenix หลาย ๆ รุ่นที่แถมมาในถุงเนี่ยจะเป็น ตัวสายสายคล้องมือนะครับ แล้วก็อะไหล่ยางโอลิสำรองก็อยู่ในนี้อยู่แล้วนะครับ อันนี้จะไม่ขอเปิดแล้วกันนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยนี่ครับที่จะไม่เหมือนรุ่นอื่น ๆ ของ Fenix เลยนะครับ ที่เป็นรุ่นใหม่มานะครับ แถมสายชาร์จมา สอง เส้นเพื่ออะไรนะครับ ให้สังเกตมันไม่เหมือนกันนะครับ สายชาร์จ อันแรกจะเป็นเขาเรียก ยู เอส บี A to C นะครับ ก็คือเป็นเหมือนสายชาร์จ ยู เอส บี ทั่วไปสั้นๆหน่อยนะครับ ก็คือเอาไว้ชาร์จไฟจาก แหล่งจ่ายไฟภายนอก อย่างเช่น ยู เอส บี adapter พอร์ต ยู เอส บี คอมพิวเตอร์ต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็จะไปเสียบเข้ากับพอร์ต ยู เอส บี ของแบตเตอรี่นะครับ เนื่องจากตัวนี้เป็นแบตแบบ ยู เอส บี พอร์ตชาร์จในตัวนะครับ เราก็เสียบแหล่งจ่ายแล้วก็เสียบเข้ากับตัวแบตเตอรี่เข้าไป มันก็จะชาร์จไฟเข้ากับตัวแบตเตอรี่นะครับ ซึ่ง เดี๋ยวผมจะทำการชาร์จให้ดูเลยนะครับ เป็นตัวอย่างนะครับ อ่าผมก็จะหยิบ power bank มาตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับก็ เป็นสายชาร์จ ยู เอส บี C ทั่วไปนะครับ แล้วก็เสียบเข้ากับตัวแบตเตอรี่ตัวนี้ได้เลยที่พอร์ตชาร์จที่เป็น Type C ที่อยู่ด้านด้านข้างของตัวแบตเตอรี่นะครับ พอเราเสียบเข้าไปปั๊บไฟมันก็จะกระพริบวิ่งนะครับ แบบนี้เดี๋ยวผมปิดไฟนิดนึง อ่า นี่นะครับ มันจะมีวิ่งตั้งแต่ มันมีไฟทั้งหมด สาม ดวงแบบนี้ที่เห็นนะครับ ถ้าติด สอง ดวงแล้วเนี่ยก็คือแสดงว่าเต็มมากกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ถ้าชาร์จจนเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไฟสีน้ำเงินนี้จะเป็นติดค้าง สาม ดวง ก็แปลว่าเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะค้างอยู่ที่ สาม ดวงแบบนี้ก็ ถอดสายชาร์จออกได้เลย แปลว่าแบตเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้วนะครับ กรณีเสียบชาร์จจนไฟเต็มของตัวแบตเตอรี่ หกพัน มิลลิแอมป์นะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ ต่อมาเป็นการจ่ายไฟออกนะครับ พูดเลยทีเดียวเรื่องแบตเตอรี่นะครับ ก็คือเป็นการใช้ตัวแบตมันเป็น power bank นะครับ ก็คือให้เราเอาสาย ซี ทู ซี ที่เขาแถมมาตัวนี้นะครับ นี่ครับ แถมมาอีกเส้นหนึ่งของ Fenix เห็นไหมครับ ชัดเจนเลยนะครับ พิมพ์คำว่า Fenix เป็นสายสั้นนะครับ แล้วก็เสียบฝั่งหนึ่งเสียบเข้ากับตัวแบตเตอรี่ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งไปจ่ายไฟเข้ากับตัว power bank เออโทษนะครับ ตัวอุปกรณ์ที่เราต้องการชาร์จได้เลยนะครับ อย่างเช่นนะครับ ผมมีสายชาร์จของโทรศัพท์ Android เส้นหนึ่งที่เป็น ซี ทู ซี เหมือนกันแบบนี้นะครับ นี่ก็ ซี ทู ซี นะครับ ตัวนี้นะครับ ขออนุญาตเอาตรงนี้ออก โอเคนะครับ ผมก็เสียบ ตัวตัวแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ ซึ่งทำหน้าที่เป็น power bank นะครับ ตัวนี้นะครับ ปลายสายอีกด้านหนึ่งผมไปเสียบไฟฉายเลยนะครับ ชาร์จแบตเตอรี่ให้กับไฟฉายตัว Fenix อีกตัวหนึ่ง นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่พอร์ตชาร์จเขาอยู่ด้านข้างตัวนี้ ผมก็เสียบเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ไฟก็จะติดเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ เพราะเราเสียบชาร์จเข้าไปแล้วลองดึงออกเห็นไหมฮะ นี่ครับ เราเสียบชาร์จเข้าไปนะครับ ไฟจากแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ ก็จะวิ่งผ่านสายมาชาร์จเข้ากับตัว Fenix ตัวนี้ทันทีนะครับ พูดง่ายๆมันทำตัวเป็น power bank เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือประโยชน์ของแบตเตอรี่ หกพัน มิลลิแอมป์ที่เขาแถมมาให้นั่นเองนะครับ โอเค โอเคนะครับ ต่อมานะครับ ผมก็จะพูดถึงตัวไฟฉายละนะครับ ก็คือเราก็ใส่แบตไฟเข้าไปในตัวไฟฉาย อ่า ผมให้ดูอีกรอบหนึ่งก่อน แบตตัวนี้จะเป็น Fenix ตัวรหัสจริงๆ รหัสมาตรฐานก็คือ สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ แต่ถ้าเป็นรหัสผู้ผลิตเขาจะขึ้นต้นด้วย แอล สองหนึ่ง นะครับ ของตัว Fenix เขาจะขึ้นต้นแบบนี้ เอ อาร์ บี แอล สองหนึ่ง หกพัน บี หกพัน คือ หกพัน มิลลิแอมป์นะครับ ตัวนี้นะครับ เอ อาร์ บี แอล สองหนึ่ง หกพัน บี สามารถใช้แบตเตอรี่ในตระกูล เอ อาร์ บี แอล สองหนึ่ง ได้นะครับ ทุกความจุ สี่พัน ก็ได้ ห้าพัน ก็ได้นะครับ ใช้ทดแทนกันได้นะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ใส่เข้าไป เดี๋ยวขออนุญาตถอดตัวนี้ออกก่อน โอเค ทีนี้ไฟฉายก็จะพร้อมใช้งานแล้ว ผมก็จะให้ดูไฟฉายที่อยู่ในมือก่อนนะครับว่าไซส์ของเขาก็คือเป็นไซส์ body ที่ มาตรฐานทั่วไปนะครับ ใส่แบต สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ แล้วลงตัวสวยงาม แต่ที่แต่ตัวว่าตระกูล ที เค อย่างที่บอกนะครับ หัวจะโตนะครับ แล้วก็ โคมลึกแสงจึงพุ่งไกลเป็นพิเศษนะครับ ตัวนี้นะครับพุ่งได้ สามร้อย กว่าเมตรนะครับ แล้วก็ที่โดดเด่นของตระกูล ที เค หลายๆรุ่นคือหัว crown ที่เป็นสแตนเลสตัวนี้นั่นเองนะครับ ตัวนี้มาพร้อม หัวทังสเตน สามจุดสาม เม็ดนี่ที่เห็นเนี่ยเป็นจุดเนี่ยก็คือหัวทังสเตนแบบชนิดแข็งพิเศษนะครับ ใช้สำหรับกระแทกกระจกนิรภัยหรือใช้ในการต่อสู้ได้นั่นเองนะครับ นี่คือไฟฉายยุทธวิธีอย่างแท้จริงเลยนะครับ ตัวนี้มาพร้อมคลิปเหน็บนะครับ สามารถเหน็บพกพาได้อย่างแข็งแรงสวยงาม แล้วก็จริงๆ รุ่นนี้สีมันออกดำด้านนะครับ ค่อนข้างดูดุดันสวยงามเลยนะครับ ลวดลายก็สวย แล้วก็ปุ่มกดที่เห็นเป็น Dual Tail Switch อย่างที่บอกนะครับ ปุ่มกดตัวแรกนะครับจะเป็น ปุ่มสำหรับเปิดปิดเป็นสัญลักษณ์ของ Fenix ตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็นปุ่มฟังก์ชันตัวนี้นะครับ ใช้สำหรับปรับระดับแสงต่างๆ หรือว่ากด ฟังก์ชันพิเศษต่างๆนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวพูดถึงอีกทีหนึ่งนะครับ ปุ่มก็จะนูนออกมาเป็นสไตล์ ที เค ของเขาเลยนะครับทำให้กดง่ายขึ้นนะครับ ใช้นิ้วแตะอย่างถ้าเราถือแบบลักษณะนี้ก็ใช้นิ้วชี้แตะ เปิดปิด หรือเปิดแสงชั่วคราวแบบ momentary หรือว่ากดแตะฟังก์ชันสวิตช์เพื่อเปลี่ยนระดับแสง หรือว่าถ้าใครถนัดใช้นิ้วโป้งก็กดได้ เพราะว่าเขาเว้นช่วงสำหรับการกดทำให้กดรองรับการกดที่หลากหลายกว่านะครับ ตัวนี้นะครับ โอเค อีกอย่างหนึ่งนะครับ จุดเด่นของ ตัวสวิตช์ตัวนี้นะครับ เป็นสวิตช์ยุทธวิธีแบบเงียบนะครับคำว่าเงียบก็หมายความว่าเวลาเรากด on ไม่มีเสียงคลิกเหมือนไฟฉายตุ๊ทั่วไปนะครับ กดไปไงก็ไม่ได้ยินนะครับ เพราะว่าเขาทำเป็นกลไกแบบเงียบนะครับทำให้ใช้ในยามค่ำคืนในที่เงียบๆได้อย่างสบาย อย่างเช่น เขาดีไซน์มาให้กับสำหรับเจ้าหน้าที่ยุทธวิธีหรือทหารตำรวจต่างๆ ให้ใช้แล้วอย่างปลอดภัยมากขึ้นนะครับ โอเค วิธีการใช้งานก็ไม่ยากนะครับตัวนี้นะครับ เวลาเราเปิดใช้งานนะครับ จริงๆก็คืออย่างที่เห็นนะครับ ปุ่มกดปุ่มแรกเนี่ยก็จะเป็นการเปิดปิด เปิดแบบเงียบอย่างที่บอกนะครับ กดเปิด on ขึ้นมา กดอีกทีหนึ่งก็ off แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือกดค้างไว้นะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ ค้างไว้แบบนี้ ปล่อยค้างแสง ปล่อยกดค้างแสงติด ปล่อยนิ้วแสงดับนะครับ แบบ momentary แบบนี้ก็ได้นะครับ ถ้าต้องการเปิดต่อเนื่องเลยก็กดจมลงไปจนสุดนะครับ นี่คือการเปิดปิดนะครับ พอเราเปิดด้วยสวิตช์หลักแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะแตะเพื่อเปลี่ยนระดับแสงที่สวิตช์รองด้านข้างนี้ได้เลยนะครับ กดแตะหนึ่งครั้งก็จะเปลี่ยนระดับแสงหนึ่งระดับ จากตัวนี้ต่ำสุดนะครับ low ก็จะเป็นแตะทีหนึ่งจะเป็น mid หรือว่า medium นะครับ กดแตะทีหนึ่งก็จะเป็น high นะครับ กดแตะทีหนึ่งเป็น burst นะครับ ให้สังเกตแสงนะครับ spot ตรงกลางเข้มจ้านะครับ spill พุ่งออกไปแบบนี้เป็นไฟฉายแสงพุ่งชัดเจนแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมปิด อ่าเห็นไหมครับ พอผมยกสว่างขึ้นเรื่อยๆ spot ตรงกลางก็จะโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ ให้เห็นแนวแสงชัดๆนะครับ ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ หรือเรากดสวิตช์ ตัวนี้นะครับ ถ้าเราต้องการ ในขณะที่มันดับอยู่แบบนี้เราต้องการใช้ burst mode หรือว่าสว่างสูงสุดแบบทันทีเลยนะครับ ให้เรากดปุ่มหลักค้างไว้ ศูนย์จุดห้า วิแล้วปล่อยนิ้วนะครับ มันก็จะเป็น burst mode สามพันหกร้อย ลูเมนทันทีนะครับ แต่อีกครั้งหนึ่งก็เป็นการปิดหรือย้อนกลับนะครับ ส่วนฟังก์ชันกระพริบ strobe เนี่ยสามารถเปิดได้ทั้งในขณะที่ไฟฉายดับอยู่หรือเปิด on on อยู่ก็ได้นะครับ อย่างเช่นถ้าตอนนี้ไฟฉายดับอยู่นะครับ ให้เรากดฟังก์ชันกระพริบฟังปุ่มฟังก์ชันด้านข้างได้เลยนะครับ กดค้างไว้นะครับ แป๊บเดียวครับแสงกระพริบเลยเห็นไหมครับ ปล่อยนิ้วก็ดับ แต่ถ้าเรากดยาวๆอย่างนี้ก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ กระพริบ strobe ขึ้นมาทันทีนะครับ แต่ถ้าเราเปิดไฟฉายอยู่นะครับ อีกแบบหนึ่งคือเปิด on นะครับ on อยู่นะครับ กดค้างไว้ที่ฟังก์ชันเหมือนเดิม แสงกระพริบเราปล่อยนิ้วมันก็จะ on ไว้ต่อเนื่องยาวๆเลยนะครับ พอเราแตะอีกทีหนึ่ง แสงก็จะย้อนกลับไปสู่โหมดก่อนหน้าที่เพิ่งเปิดเข้ามานะครับ แล้วก็มันจะจำ memory ด้วยนะครับ ว่าเราใช้โหมดตอนนี้อยู่ พอเราปิดไปอีกครั้งหนึ่ง เปิดมาอีกทีหนึ่งก็จะเป็นแสงระดับเดิมทันที ยกเว้นกระพริบ strobe ที่จะไม่จำ memory นั่นเองนะครับ เพราะว่า ตัว fenix tk17 เนี่ยมันมีเขาเรียกว่าวงจรหน่วยความจำอัจฉริยะด้วยนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ก็คือตัวนี้เป็นไฟฉายที่ สำหรับ ใครที่ชอบแนวบู๊นะครับ ไฟฉายยุทธวิธีนะครับ ครบเครื่องมาก แล้วจริงๆเนี่ยลืมบอกไปว่าตรงนี้มันจะมี แอล อี ดี Indicator นะครับสำหรับแสดงระดับแบตเตอรี่เวลาเราเปิดใช้งานนะครับ ถ้าเรารีบเปิดปิดไปภายใน หนึ่ง วินาทีเลยนะครับ มันจะมีไฟบอกระดับแบตเตอรี่ให้เราเห็นด้วยนะครับว่า ไฟฉายมีแบตเตอรี่เหลืออยู่เท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นสีเขียวติดค้างเนี่ยก็คือประมาณ แปดสิบห้าถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าเป็นไฟแดงกระพริบก็แสดงว่าเหลือน้อยไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราสามารถเช็คดูได้นะครับตัวนี้ โอเคนะครับ ใครสนใจไฟฉายแนว ดุดันแบบนี้ก็ติดต่อได้ที่ ไลน์ ดี แอส ไซ Thai Light Shop ได้เลยนะครับ หรือเข้าไปดูที่เว็บไซต์ Thai Light Shop ดอท คอม นะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะแนบตัวอย่างแสงให้ดูด้วยนะครับ ในที่มืดว่ามันพุ่งยังไงแล้วก็กว้างยังไง ลองเข้าไปดูได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ทางร้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ